คลิปนี้จะชวนทุกท่าน ทบทวนเป้าหมายชีวิตแล้วก็ตั้งเป้าหมายชีวิตไปด้วยกันนะครับ เป็นเรื่องราวที่เขามีการ สรุปข้อมูลว่าคนทั่วไปครับ มักจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหรือเรียกเป็นภาษา อังกฤษก็จะบอกว่า areas of life ครับมีอยู่ 7 พื้นที่ของชีวิต ทำอย่างไรเราจะไปถึงเป้าหมายปลายทางใน 7 พื้นที่นี้ได้ มันก็คือการตั้งเป้าหมาย ความหมายของการตั้งเป้าหมายคือ การแปลงสิ่งที่เราฝันที่เราปรารถนา ผูกพ่วงด้วยเรื่องของเวลาและความชัดเจนมันจะกลายเป็นเป้าหมาย เป้าหมายข้อที่ 1 ครับ พื้นที่แรกว่าด้วยการทำงาน การทำธุรกิจ ว่าด้วย work the business เป้าหมายที่ 2 ว่าด้วยครอบครัวและเรื่องส่วนตัว ในส่วนที่ 3 เป็นเรื่องของการเงินการลงทุน เป้าหมายลำดับต่อมา เป็นเรื่องของสุขภาพและความฟิต ในลำดับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ การพัฒนาตนเอง เพื่อให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลง เป้าหมายลำดับต่อมาเป็นเรื่องของ สังคมและก็กิจกรรมชุมชน ปิดท้ายด้วยเป้าหมายที่ว่าด้วยเรื่องของจิตวิญญาณและตัวตน เมื่อเราได้รู้จัก 7 หัวข้อเป้าหมายหรือว่า Seven Areas of Life แล้ว ลำดับต่อไปคือการสร้างความชัดเจน ทำอย่างไรให้มันเกิดขึ้นให้มันบรรลุ เราจะไม่รู้เลยว่า เราบรรลุเป้าหมายหรือยังหากเราไม่กำหนดให้ชัดเจนว่า อะไรคือเป้าหมาย นี่คือเหตุผลที่ควรจะเขียนมันออกมาบนกระดาษ เรียกว่าสร้างความเป็นรูปธรรมด้วยการ แปลงสิ่งที่คิดในอากาศลงมาไว้บนกระดาษ เป้าหมายก็จะเริ่มปรากฏให้เราเห็น เขียนออกมาเลยแต่ละด้าน ในด้านการทำงานเราอยากจะทำงานอะไร คำพูดนี้ไม่ได้เกินจริง เพราะบางท่านปัจจุบันทำงานประจำอยู่ แต่ก็ยังมีความฝันที่อยากจะทำงานบางอย่าง ถ้าเปลี่ยนแปลงได้ ครับ เขียนออกมาให้ชัดเจน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ช่วงแรกของการเขียนอย่าเพิ่งจัดลำดับความสำคัญอย่าเพิ่งเลือก เขียนเพื่อให้เห็นภาพก่อน ในภาพรวมๆของชีวิต ว่าเราคิดเราปรารถนาสิ่งใด หลังจากเราได้เขียนแต่ละด้านแล้วครับ จนครบทั้ง7ด้าน ลำดับต่อไปในการทำกิจกรรมเกี่ยวกับเป้าหมายก็คือ อ่านทบทวน สิ่งที่เราเขียน ถ้าจะเป็นภาษาที่ง่ายที่สุดก็คือ อ่านให้เด็กๆฟังเด็กเข้าใจไหม ครับอย่างเช่นท่านเขียนเป้าหมายเรื่องของครอบครัวและส่วนตัวว่า เป้าหมายคือ ความสุข ความอบอุ่น ถ้าเด็กทำหน้างงๆ ความสุขคืออะไร แปลว่าท่านยังเขียนไม่ชัดเจน พอเราอ่านทบทวนเราจะเริ่มเห็นมุมมองใหม่ๆรวมทั้งเกิด ความคิดที่มีต่อเป้าหมายใหม่ เราก็จะเขียนเพิ่มเติมลงไป นี่คือประโยชน์ของการคิดงานบนกระดาษ คิดแล้วก็เขียน เขียนแล้วจะกระตุ้นให้เกิดความคิดเนื่องจากตาเราความรู้สึกเรา แนะนำว่าควรจะใช้ปากกาจริงดินสอจริงในการเขียน มากกว่าใช้เพนซิลมากกว่าใช้ สไตลัสที่เขียนลงไปบนจอ แท็บเล็ตจอคอมพิวเตอร์ เพราะมันจะให้ความรู้สึก ในการเคลื่อนไหวของความคิดของสมองเรานั่นเองเป็นการกระตุ้น ทำให้เกิดความรู้สึกร่วมกับเป้าหมายของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นถ้าบอกว่าเรื่องสุขภาพ ถ้าเป้าหมายเราเขียนว่าสุขภาพดีเราควรจะเขียนต่อไปอีกก็คือ อะไรคือคำว่าสุขภาพดีในความหมายของเราแปลว่าไม่ป่วยด้วยโรค ต่างๆกี่โรคโรคอะไรบ้างที่เราจะไม่ป่วย อันต่อมาก็คือ ถ้าเราจะสุขภาพดี ค่าแลบต่างๆครับค่าตรวจวินิจฉัยทางเทคนิคการแพทย์ต่างๆนั้นคืออะไร ค่าจะต้องอยู่ในช่วงไหนมันจะนำเราไปสู่ความรู้สึกที่จะทำแผนปฏิบัติการ นัดแพทย์นัดโรงพยาบาลเพื่อไปตรวจสุขภาพ และเมื่อเราเขียนมันก็จะเริ่มเกิดคำถามขึ้นมาแล้วปัจจุบันฉันตัวเราเองนั้นได้ เคลื่อนไหว ได้ดูแลสุขภาพอย่างเช่นบางท่านอาจจะแตกประเด็นออกไปเป็น อาหารอากาศอารมณ์ออกกำลังกาย ครับนี่คือประโยชน์ของการเขียน ที่จะนำ เราไปสู่รายละเอียด เขาถึงบอกว่าในการเขียนเป้าหมายเขียนไปก่อนตามจินตนาการอย่าเพิ่งถามวิธีปฏิบัติ เดี๋ยวมันจะตามมาเอง เมื่อเขียนแล้วก็อ่านรายละเอียดเรียบร้อย สิ่งต่อมาก็คือ ระบุ ว่า ในแต่ละหัวข้อในแต่ละพื้นที่ชีวิต อะไรคือปัจจัยแห่งความสำเร็จ เช่น ถ้าเราจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินมีเงินออมเงินเกษียณ สมมุติตั้งเป้าหมายไว้ 5-10 ล้านบาทในวันที่เกษียณอายุ 60 มันจะต้องทำอะไรบ้าง ต้องศึกษาเรื่องการเงินการลงทุน ต้องศึกษาเรื่องหุ้น ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนของการระบุปัจจัยต่างๆที่จะทำให้ประสบความสำเร็จเรื่องของความรู้ทักษะ ความรู้เรื่องการวิ่ง วิ่งก็มีหลายแบบวิ่งเทรลวิ่ง อัลตร้า วิ่งถนน เราต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหรือไม่ ครับเป็นการลงรายละเอียดเรื่องของปัจจัยที่จะทำให้ประสบความสำเร็จรวมทั้งระบุ ว่าใครคือผู้ที่จะ พาเราไปสู่เป้าหมายได้บ้างเรียกว่าระบุบุคคล ที่จะช่วยเสริมหนุนเสริมความสำเร็จให้เรานั่นเอง เมื่อทำขั้นตอนนี้สำเร็จต่อไปก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ทุกอย่าง ที่เราทำมักจะมีอุปสรรคและปัญหาเสมอ ระบุอุปสรรคที่มี ที่ขัดขวาง ไม่ให้เราไปสู่ความสำเร็จนั้น เช่นไม่มีเวลาเขียนลงไปครับไม่มีเวลา หรือบางท่านเป็นนักวิ่งไม่มีนาฬิกาก็เขียนไม่มีนาฬิกาลงไป ไม่มีทุนเขียนลงไปครับ เขียนอุปสรรคลงไป ตัวอุปสรรคจะทำให้เรามองเห็น โอกาสบางอย่าง เช่นเขียนว่าไม่มีทุน เราก็จะมองไปเห็นทักษะคือศึกษาเรื่องการลงทุน เราได้ยินคำว่าใช้เงินทำงานในที่นี้ความหมาย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ other people money ใช้เงินคนอื่นทำงาน การไปกู้ยืมการไปเสนอโปรเจกต์เสนอโครงการ เพื่อนำเงินมาลงทุน อยากทำงานจิตอาสาทางด้านสังคมโซเชียลเราติดปัญหาเรื่องไม่มีภาคีเครือข่าย เราก็จะเริ่มศึกษา เขียนประมาณนี้ครับถ้าพูดเรื่องของเป้าหมาย7ด้าน เราก็จะเขียนประมาณนี้ออกมา หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่เขียนนะพอมาถึงวินาทีนี้นะครับ นาทีที่8ที่9นี้ จะทำอย่างไรให้เราลงมือทำล่ะ มันก็เลยต้องกลับมาที่จุดเดิมก็คือ ถ้าเป้าหมายมันยิ่งใหญ่และมีพลังมากพอ มันกระตุ้นให้เราปรารถนาอยากได้มัน สำคัญมากพอ เขาก็เลย ให้หยุดพักแล้วก็เขียนเหตุเขียนผลว่าทำไมเราต้องบรรลุในแต่ละด้านนั้น หาเหตุผล ถ้าเหตุผลมันเข้มแข็งรุนแรงมากพอ มันจะทำให้เราอยากลงมือทำ ยากที่สุดของคนที่มีเป้าหมายคือการลงมือทำหรือว่า action วิธีการคือทำจากเล็กๆก่อน คิดใหญ่ได้ แต่ควรจะเริ่มจากเล็กๆ ความสำเร็จเล็กๆจะสะสมให้เรามีพลัง ลงมือทำด้วยการเขียนแผนครับ ถ้าจะบรรลุแต่ละเป้าหมายย่อยที่เราเขียนออกมานั้น จะต้องมีแผนอะไรบ้าง ทำอะไรวันไหน เมื่อไหร่อย่างไร ทำที่ไหนด้วยเครื่องมืออะไร มันก็จะมีรายละเอียดออกมา การไม่เขียนแผน มีแต่ฝัน มันก็จะทำให้เราสับสนว่าจะไปยังไงต่อ เขียนออกมาครับ เขียน operational plan เขียนแผนปฏิบัติการออกมา มีกรอบเวลาชัดเจน เราก็จะเริ่มเห็นภารกิจของเราที่มีมากมายกับ 7 พื้นที่ของชีวิต ถ้าเราจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน มันเลยนำมาสู่หัวข้อถัดมาก็คือการจัดลำดับความสำคัญ ทุกอย่างสำคัญในชีวิตหมดเลยครับ ที่ว่ามา แต่อะไรจะทำก่อน ก็เลยเป็นที่มาของสำคัญกว่าให้ทำก่อน ภาษาอังกฤษก็คือ first thing first อะไรสำคัญทำสิ่งนั้นก่อน พอเราทำสิ่งสำคัญก่อนก็ไม่ยากที่สิ่งที่รองลงมา เราจะไปใช้เวลากับสิ่งนั้น หลักการปาเรโต หลักการเชิงการบริหารก็นำมาใช้ได้อย่างดีกับ 7 เป้าหมายชีวิตนี้ 20-80 ถ้ามีงานอยู่ 10 อย่าง จะมีงานสำคัญจริงๆที่ทำแล้วจะมีผลอย่างมากอยู่แค่ 2 อย่าง เรียกว่าสำคัญมากมีจำนวนน้อย แต่เรื่องจิ๊บจ๊อยมีจำนวนมาก อ่านสั้นๆก็คือสำคัญมากมีน้อย เรื่องจิ๊บจ๊อยมีมาก ท่านลองถามตัวเองดูมีรองเท้าอยู่ 10 คู่ จะมีเพียงแค่ 2 คู่เท่านั้นแหละที่ท่านใช้เป็นประจำ ชุดเสื้อผ้าก็เหมือนกัน แต่การที่เราคุยกันมาจนถึงนาทีนี้ และก็อยู่กับเรื่องของเป้าหมาย มันทำให้วิถีการใช้ชีวิตเราเปลี่ยนไป เราจะจับจ้องที่จุดหมายที่เป้าหมาย เราจะจริงใจจริงจังกับสิ่งนั้น จะไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไป แต่เราจะถามตัวเองว่าเราเข้าใกล้เป้าหมายมากน้อยหรือยัง ในช่วงท้ายคลิปนี้ ก็มีเทคนิค ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จก็คือ ทำ บางสิ่งบางอย่าง 3 อย่างกับ 1 เป้าหมายในทุกๆวัน เช่นเป้าหมายสุขภาพดี วันนี้ 1 อย่างแรกที่ผมทำยกตัวอย่าง ก็คือการเดินให้จำนวนก้าวได้ 19,000 ให้ได้ในวันนี้ อย่างที่2อาจจะเป็นเรื่องของอาหารที่ผมจะกินผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่ง ทำอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆ3อย่างที่มีผลต่อเป้าหมาย มันจะนำเราคืบคลานเข้าไปใกล้ ความปรารถนาความสำเร็จ จำไว้นะครับความสำเร็จวัดได้ด้วยการบอกว่าเราถึงเป้าหมายหรือยัง ส่วนความสุข มันคือระหว่างการเดินทางครับ เราได้พบผู้คนเราได้ทำสิ่งต่างๆได้ทดลองทดสอบตัวเองหลากหลาย สิ่งนั้นครับคือสิ่งที่ทำให้เกิดความสุข สมาชิกเพื่อนที่ฟังอยู่ หยิบ ปากกาขึ้นมาแล้วก็เริ่มทำตามที่แนะนำครับ เขียนเป้าหมาย วางแผน ลงมือปฏิบัติ หลังจากนั้นก็หยิบขึ้นมา บันทึกความก้าวหน้า ว่าเราได้ทำอะไรในแต่ละวัน ถ้าเป็นเทคนิคที่เขาใช้กันก็อย่างเช่น Habit Tracker การติดตามอุปนิสัยติดตามกิจกรรมที่นำเราไปสู่เป้าหมาย ขีดติ๊กติ๊กติ๊กได้เลยครับ วันไหนทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมาย เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งเราจะเห็นความก้าวหน้าเราจะมีความสุขกับการที่ ได้ทำบางสิ่งบางอย่างให้กับชีวิต แต่ละวัน หยิบมันขึ้นมาแล้วก็อ่านทบทวน วิธีที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ เครื่องมือหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Visualization ก็คือ คิดถึงภาพความสำเร็จ ว่าถ้าเราสำเร็จประสบความสำเร็จในวันที่ประสบความสำเร็จแล้ว เราอยู่กับใครอยู่ที่ไหนอารมณ์ความรู้สึกวันนั้นเป็นอย่างไร เรียกว่า Visualization จากนั้น ก็ทำสิ่งที่เรียกว่า Verbalization Verbalization ก็คือการพูดถึงเป้าหมาย บ่อยๆ แนะนำให้พูดสัก3เวลาก่อนออกจากบ้าน พัก กลางวันแล้วก็ก่อนนอน Visualize คือคิดถึงภาพความสำเร็จ Verbalize คือพูดถึงความสำเร็จ ใส่อารมณ์ความอยากความปรารถนา เรียกว่า emotionalization แล้วก็ทบทวนทุกเดือนเขียนมันออกมาเหตุผลที่ฉันต้องได้สิ่งนี้ เหตุผลที่ต้องทำให้สำเร็จคืออะไร เรียกว่า rationalization เราคุยกันวันนี้ เพื่อที่จะเดินทางไปสู่ความสำเร็จ ถ้าไปไม่ถึงจำไว้ ถ้าท่านเล็งปืนไปในที่สูงๆ เล็งเป้าสูงๆ แม้จะไปไม่ถึงแต่มันก็ตกลงบางจุด หล่นลงไปบางจุด ที่อยู่ไกลออกไป จำคำพูดในท้ายคลิปนี้ไว้ว่า อย่าลดเป้าหมาย ใหญ่ๆ สูงๆ ลงมาหาตัวเอง แต่จงขยายศักยภาพของตัวเอง ไปสู่เป้าหมาย มีอะไรต้องพัฒนา มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ได้สิ่งนั้น เพื่อให้ได้สิ่งนั้น เราต้องทำอะไร เรามีทางเลือกอยู่ 4 ทาง ฝากปิดท้ายคลิปวันนี้ ถ้าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามใน 7 พื้นที่ชีวิต หรือเรื่องอื่นๆที่ท่านเติมเข้ามา มีอะไรที่ฉันทำอยู่แล้วควรจะหยุดไหม Stop เช่นเสียเวลาไปกับโซเชียลมีเดียกับ การเล่นเกม การท่องเที่ยว การพักผ่อน การดื่ม Stop แต่ถ้ายัง stop ไม่ได้ ถ้ายังหยุดไม่ได้ เลิกไม่ได้ ก็ลดลง ลดปริมาณลง เรียกว่า less less แล้วมีอะไรอีกไหมที่ควรจะเริ่มต้นทำ เรียกว่า start จะเริ่มต้นทำต้องเป็นการเริ่มต้นทันที ไม่ต้องไป วางแผนว่าเอาละจะเริ่มสัปดาห์หน้า อะไรที่คิดได้เริ่มทำ ทำทันที เรียกว่า start start เสร็จเรียบร้อย ค่อยๆเพิ่มปริมาณ เรียกว่า more do more ทำมากขึ้น มากขึ้น ครับ นี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ สังเกตว่าคลิปนี้ชวนคุย ให้ท่านเคลิ้มต่อคำว่าเป้าหมายครับ จริงๆมันคือ ความต้องการของผมเองที่อยากให้ท่านสนใจคำว่าเป้าหมาย แล้วก็เอาจริงเอาจังกับเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นงานหรือชีวิต สุดท้ายนี้ ฝากเป็นคำคมท้ายคลิป ถ้าคิดว่าจะไม่ตั้งเป้าหมายใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ปล่อยให้เป็นไปตาม go with the flow ตามกระแสทานกระแสสังคมไป ถ้าคิดว่าจะไม่มีเป้าหมาย ก็จงตั้งเป้าหมายแต่แรกว่าจะไม่มีเป้าหมาย แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งเราหวังเราปรารถนา เราก็จะเดินไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราปรารถนา ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆ ให้คนรู้จักให้คนที่เรารักได้ชมได้ฟัง ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกพื้นที่ของชีวิตทุกๆท่านครับ